แนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในชุดที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง ใครเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ กอไก่ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ขอไข่ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี คอควาย รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง งองูไม่มีข้อถูก เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ในมาตรา สิบสาม ให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง เป็นข้าราชการการเมือง และให้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร และผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ ในมาตรา สิบสี่ ให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรี รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ